ฮาร์โมเนียเซน เอส ดี วัน Thailand คุณส้มคุณเห็นอะไรคุณบอกได้นะครับ
คือตอนนี้หนูเห็นผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่บนหลังคารถ
อยู่ไหน ผู้ชายคนไหน
คนเดิมที่หนูเห็น
นี่นะ อยู่บนนี้นะ
ใช่ รู้สึกว่ามีวิญญาณหลากหลายอยู่ในตัวพี่เขาทั้งผู้หญิงแก่ชุดขาวทั้งคล้ายฤาษี
ตอนที่พี่ไปเลี้ยงน้องหมาจรเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ตรงนั้นเป็นสุสาน
อ่า อุ้ย
สุสานของคนจีน
คุณรู้สึกถึง
วิญญาณนางรำ
นางรำ อยู่นี่เหรอ
อยู่ตรงนี้เลย แล้วไม่ได้มีหนึ่งด้วยมีสาม เป็นผู้ชายเหมือนยืนอยู่แต่เห็นไม่ชัดแต่ท้วมไม่ใช่คนเดิม
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเคยมีคนตายอยู่ตรง
ฮะ
<laughs> คือเคยมีคนตายอยู่บ้านบ้านเช่านี้ค่ะ
ตรงนั้นมีคนตาย
พี่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
อืม
พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พี่ไม่เคยทำอะไรผิดเลย พี่ พี่ไม่ พี่พูดได้ไหมคะ
ที่ด่านะเขาบอกไม่ได้ทำผมไม่ได้ว่าเขานะผมด่าคนทำโทรศัพท์และเราด่าเนี่ยไอ้
คือพี่ไม่อยากให้เขาพูดจาแบบนี้
งานผมผมเป็นคนเป็นคนตรงไง
ไหนไหนไหนไอ้ผีตัวไหนมันทำอยู่ตอนนี้
นึกออกไหมผมว่าเป็นคนตรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ระยอง
ค่ะ ระยอง
อ่าฮะ ระยองและนองยะลา
เอ้ย
<laughs> เราอยู่ที่ระยองนะฮะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่ง
ค่ะ
จากพนักงานแบงค์
อืม
ตอนนี้คือแบบ โอ้ยแย่มาก
คือว่างานเลย
ๆ หมดเลยไม่หมดเลยอ่ะเออ
หรอ
แล้วมันดันมีเรื่อง ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองตั้งแต่เด็กนั่นคือเธอเป็นคนเห็นผีตั้งแต่เด็ก
อ่า
เห็นดวงไฟเห็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่เด็ก
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
วันนี้เนี่ยเรามาอยู่หน้าบ้านเขานะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยปกติเนี่ยเราไม่ได้เดินเข้าด้านนี้แล้วนะ เขาไม่ได้เดินเข้าด้านนี้แล้วเขาไปเข้าหลังบ้านอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เอาทำไมอ่ะพี่
นั่นน่ะสิอยากรู้ใช่ไหม
เออก็เข้าทางนี้ก็ดูดีอ่ะ
นั่นน่ะถามพี่ปุ๊กครับสวัสดีครับพี่ปุ๊กเชิญเลย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
พี่ปุ๊ก
ค่ะ
พนักงานแบงค์
ค่ะ
ทำมามีเงินเก็บเป็นล้าน
เก็บค่ะ
ทุกวันนี้แหละครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
อ่าใช่ค่ะจะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้มันแย่ขนาดคือ อ่าพี่ว่าชีวิตพี่อะตอนวันเนี้ยวันที่ทางรายการมาเนี่ยพี่ว่ามันแย่สุดละ
ครับ
มันมันแย่สุดคือมันเจออุปสรรคทุกเรื่องเลยค่ะทุกเรื่อง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าอย่างคุณแม่ป่วย
อืม
ตัวพี่เอง
ครับ
อ่าอ่าอ่าเหมือนป่วยป่วยแบบอ่าเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้เป็นเป็นในหาย
อ่ามีอาการป่วยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรายละเอียดนะเพราะเดี๋ยวให้เขาดูอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ อ่าเรื่องการทำงานเหมือนเราพอเราได้งานพอเราจะออกไปทำมันจะมีเหตุ
อืม อืม
ถ้าถ้าไม่มีเหตุที่ที่เราไปทำมันก็จะมีเหตุเหมือนคุณแม่ป่วยเมื่อก่อนคุณพ่อยังอยู่คุณพ่อจะป่วยแล้วเราจะต้องออกจากงานแล้วมาดูแลท่าน
อืม ครับ อืม
เรื่องภาระก็คือหนี้สินจริงๆหนี้สินนะเราเราใช้หนี้หมดไปแล้ว
ครับ อืม
ครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็เป็นหนี้
ครั้งเนี้ย
ครับ
มันมันมันเป็นมันมาอีกก้อนหนึ่งค่ะถามว่าถ้าเยอะไหมสำหรับพี่ที่ตอนเนี้ยที่พี่ว่างงานแล้วมาดูคุณแม่เนี่ย
อืม อืม
คือแทบคือพูดง่ายๆไม่ไม่ได้ทำงานมาเป็นสิบปีเนี่ย
คือ
คือมันมันเยอะสำหรับพี่
คราวนี้พอมาถึงช่วงนี้เนี่ย แฟนก็ไม่ได้ทำงานอีก
ใช่
และคราวนี้เราจะอยู่ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเราเนี่ยมีดวงตาที่เห็นผีตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่จำความได้
ใช่อันนี้จำความได้
หลังจากนั้นเนี่ยมีผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันทำให้พี่ปุ๊กเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
ถูกไหมอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนละกันนะ
ใช่ ถูกค่ะ ถูกถูก
คุณมองเห็นอะไรบ้าง
หนูเห็นผู้ชายถอดเสื้อผอมๆสูงประมาณน่าจะสูงกว่าพี่เจนิดนึงอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ใส่กางเกงเหมือนกางเกงขาสั้นแบบเจเจอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ ยืนพิงยืนพิงอะไรสักอย่างอยู่อย่างเงี้ย
ผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่
หนูไม่แน่ใจแต่น่า
เอา พี่เป็นหลักมองจากพี่เป็นหลัก
น่าจะหนุ่มกว่าพี่เจค่ะน่าจะประมาณ
ครับผม
ยังวัยรุ่นอะยังแบบสิบกว่าสิบยี่สิบหรืออาจจะสามสิบเพราะหนูเห็นหน้าเขาไม่ชัด
โอเค โอ้นี่สิบยี่สิบสามสิบเลยนะ
ขอโทษค่ะประมาณยี่สิบห้าไม่น่าเกินสามสิบอะ
โอเค มีไหมผู้ชายลักษณะนี้
พี่จะสัมผัสพลังงานพวกนี้ได้และเคยเห็นเป็นพลังงานของผู้ชายเป็นเงาแต่เป็นเงานะคะแต่เป็นรูปร่าง
ทรงนี้ไหม
ทรงแบบนี้แหละค่ะ
อุ้ยเหรอ
ทรงสูง
อยู่ตรงไหน
เวลา ห้องนอนค่ะ
และเรื่องราวชีวิตอันน่าเศร้าของพี่ปุ๊กในค่ำคืนนี้ พวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นคืนความสุขของเธอกลับมาให้ได้ โดยครั้งนี้นอกจากเหล่าวิญญาณน่าสงสัยในพื้นที่แล้ว ก็เห็นจะเป็นเรื่องของชัยภูมิพื้นที่ของตัวบ้านที่ดูไม่ดีเอาซะเลยครับ อาจารย์โอตรงนี้เรียกเรียกทางสามแพร่งไหม
ก็ ก็จะเป็นทางสามแพร่งเนี่ยแหละครับพี่เจดังนั้นพลังงาน
อ่า ตรงนี้ถือว่าเป็นสามแพร่งนะ
ครับผม
อ๋อ
ซึ่งพลังงานเกี่ยวกับทางสามแพร่งมันก็จะมีอะไรที่เป็นลบ อ่าตามความเชื่อพี่เจมันไม่ดี
อืม ครับ อ่าฮะ
ก็อาจจะเป็นศูนย์รวมของสิ่งที่ไม่ดีที่ตามความเชื่อน่ะวิญญาณต่างๆอะไรต่าง
อ่า แปลว่าดวงวิญญาณสามารถ ผ่านด้านนี้ได้
ๆอ่าใช่ตามความเชื่อ
อ่าแต่ถ้าเราเห็นนะครับ หลังนี้โดนสามแพร่ง
ครับ อือฮึ
คุณดู
ค่ะ
หนังข้างๆที่ล้างเหมือนกันเนี่ย
ก็โดน
เขาก็โดนสามแพร่งนะ
อ่า ก็กินพื้นที่
อืม
พอบ้านนู้นก็จะเลยละ พอเลย เลยเลยอาณาเขตความ
เออแต่เลยไปก็ไม่ล้าง
อืม
ไม่ล้างแล้ว
นะ
เออไม่ล้างแล้วเออเออนี่แปลกเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
เออแปลกเนาะ
เออเออพี่ปุ๊กเคยคิดถึงเรื่องนี้ก็เลยฉันไม่เปิดประตูนี้เลย
คิดค่ะ คิดค่ะพี่เห็นแล้วก็เหมือนเราพี่อาจจะเหมือนสัมผัสกับพลังงานบางอย่างได้ที่เวลาอยู่ในบ้าน
อ่า อืม
สิ่งที่พี่สัมผัสพี่อาจจะไม่ได้แค่เขตที่ตาแต่มันเป็นพลังงานที่เข้ามาเหมือนกระทบกับตัวเรา
อบล้อม
เหรอ สภาพนั้นเลยเหรอ
เป็นอย่างนี้แหละค่ะเป็นใช่ค่ะ
ในบ้านหลังเนี้ยนะ อุ้ย
ก็
เหรอ
ถ้าถามว่าแล้วประมาณช่วงห้าทุ่ม
อืม
ตีหนึ่งตีสองเลยตีสองประมาณช่วงตีสองห้าทุ่มแล้วก็ไปตีสองเนี่ยถ้าเรายังไม่นอนเราจะมีความรู้สึกแล้วว่า มีคนคุยกันมีหมกมุ่นอะไรกันอยู่แถวๆนี้
ถ้าพี่จะรู้สึกอ่ะคือตรงนี้พี่ไม่ทราบแต่พี่ถามมันเกี่ยวไหมกับการที่เมื่อห้าทุ่มขึ้นไปอ่ะ
อืม อ่า
ห้าทุ่มเที่ยงคืนมันจะเป็นเวลาที่พี่นอนไม่ได้
อ่า
อ๋อเหรอทำไมอ่ะทำไมอาจารย์โอทำไมถึงถึงบอกถึงเวลานี้เออ
เขาว่าถ้าเป็นทางสามแพร่งนะ
อืม
อันนี้ส่วนตัวทางสามแพร่งแล้วตรง
เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเก็บข้อมูล
แล้ว แล้วตรงนี้แล้วเฉพาะตรงนี้นะผมบอกเอาเวลาของเฉพาะตรงนี้เนี่ย
เออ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  อืมอืม
มันจะอยู่ช่วงห้าทุ่มถึงตีสอง
อ่า
อ่าประมาณนั้นเลยเพราะนั้นเขาจะต้องมี
เป็นเวลาของทางสามแพร่งอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่ใช่ เป็น
อ๋อเฉพาะเฉพาะทำเลนี้
ทำเลนี้
อ๋อคุณส้มคุณเห็นอะไรคุณบอกได้นะครับ
อ๋อ คือตอนนี้หนูเห็นผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่บนหลังคารถ
อยู่ไหน ผู้ชายคนไหน
คนเดิมที่หนูเห็น
นี่นะอยู่วันนี้นะ
ใช่ แต่สิ่งที่หนูรู้สึกอะหนูรู้สึกในตัวพี่เขา
อืม อุ้ยเหรอ
หนูรู้สึกในตัวพี่เขา
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ามีวิญญาณหลากหลายอยู่ในตัวพี่เขาทั้งผู้หญิงแก่ชุดขาวทั้งคล้ายฤาษีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ติดต่อไปทางรายการเนี่ยพี่รู้สึกว่าตัวพี่เนี่ยสามารถรับอะไรได้พวกนี้อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่พี่ไปเลี้ยงน้องหมาจรเมื่อประมาณ
ครับ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาตรงนั้นเป็นสุสาน
อ่า อุ้ย
สุสานของคนจีนแล้วพี่ก็ต้องเข้าไปเหยียบข้างใน
สุสานเขา
ข้างในที่สุสานเขาค่ะแต่ก็ไม่ได้ไปถึงเขตที่เขาสร้างเหมือนเป็นเขาเรียกฮวงฮวงฮวงซุยค่ะ
ฮวงซุย อ่า
ค่ะ
ก็คือมันมีความรู้สึกแบบนั้นเลย
มันมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะแบบนี้
ผู้หญิงใครอีกคนแก่
คนแก่ที่เป็นผู้หญิงชุดขาว
อืม
แล้วก็ คล้ายๆคล้ายๆฤาษีคือผู้ชายมีหนวดอะพี่คล้ายๆฤาษีอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีรู้สึกถึงผู้ชายมีหนวดคล้ายฤาษีไหมเอาแค่มีถึงไม่มีก่อนนะ
พี่พี่
ไม่มีก็คือไม่มีมีก็มี
พี่ พี่รู้สึกว่าพี่ก็มีเป็นฤาษีเป็นฤเป็นหมายถึงอ่าเนี่ยแหละค่ะคือเกี่ยวกับข้องเกี่ยวกับพวกฤาษีแต่พี่ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร
โอเคอ่ะแปลว่ามีความรู้สึกนี้นะมาถึงที่รถผู้ชายถอดเสื้อตรงนี้เนี่ย
นั่งอยู่ค่ะ
นั่งอยู่
แต่ว่าเห็นหน้าเขาแล้ว หน้าไม่ไม่โอเค
อ่า ไม่โอเคเท่าไหร่นะตรงนี้เข้ามาเนี่ยผมก็จะเห็นมีศาลนะ มีศาลอยู่อันนี้เป็นศาลคุณเห็นอะไรไหม
ตรงบริเวณเนี้ยหนูไม่เห็นตายายแต่หนูเห็นผู้หญิงแต่งตัวคล้ายนางรำ
อ่า ครับ ผู้หญิงแต่
ยืนอยู่บริเวณด้านนู้น
เชื่อไหมเชื่อไหมพี่พี่โก้เชื่อไหม
อ๋อเชื่อเรื่องนี้ครับ
เอาเชื่อนะพี่โก้เชื่อนะเอาพี่โก้ก็เชื่อเหรอ
อ่า เขาก็สัมผัสได้ส่วนหนึ่งนะคะคน
อ่าโอเคพี่โก้ฟังอยู่ด้วยกันนะคุณรู้สึกถึง
วิญญาณนางรำ
นางรำ อยู่นี่เหรอ
อยู่ตรงนี้เลยแล้วไม่ได้มีหนึ่งด้วยมีสาม
คุณมองตามไอ้นี่เปล่าหนึ่งสอง
เอ้ยไม่หนูไม่ไม่ได้เห็นขนาดนั้นพี่เจ
อ่า
หนูเห็นยืนอยู่ตรงนี้สองแล้วก็อยู่ข้างหลังพี่เจหนึ่ง
ใส่ชุดสีอะไร
เข้มเข้มสีแบบ ไม่น้ำเงินก็เขียวเข้ม
อ่า มีไหมผู้หญิง เคยเห็นไหมน้ำเงินเขียวเข้ม
ถ้าถ้าผู้หญิงอะพี่พี่ไม่ทราบแต่ มันจะเกี่ยวกับนางรำคือเนี่ยค่ะวันนั้นพอดีพี่โก้เขา คือด้วยความอารมณ์ที่เขาแบบเหมือนโมโหเนอะเหมือนเราทำอะไรแล้วเราก็เจอแต่อุปสรรคเขาก็เลยเอามือแบบว่าไปไปเขย่าแล้วก็เขาก็ขาหัก
อืม นางรำขาหัก
นางรำขาหักก็ยังไม่ได้มา
อ่า
อ่ามานั่นนะคะ
ตอนนั้นพี่โก้พี่โก้เข้ามาใกล้นิดนึงนะเสียงพี่โก้ไม่ค่อยได้ที่พี่โก้โมโหเนี่ยโมโหนางรำเนี่ยหรือโมโหอะไรตรงเนี้ยโมโหอะไรโมโหเพราะอะไร
ก็ อุปสรรคมันเยอะจังบางทีเราไม่รู้เรื่องอ่ะมีแต่คนเอาเรื่องมาให้
อืม อืม อืม
ก็เลยบอกให้ท่านช่วยหน่อย
อืมแล้ว
ไป
เลย
ท่านไม่ช่วย
เป็นสักขีพยานหน่อย
เลยไปเขย่านางรำ
เขย่า
ใช่ปะเขย่า
เขย่าสักขาหักเลย
ค่ะ
ใช่
อ๋อโอเค
ก็มาบอกช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
อืม
จับแล้วก็ช่วยลูก <laughs> มันเป็นเพราะอะไร
อ๋อคือมันมันแย่สุดๆแล้วใช่ไห
มันโมโ
มันมันมัน
ม
ห
สุดแล้วค่ะ
สุดแล้วใช่ไหม
มันสุดกับชีวิตแล้วค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
อุ้ยนี่เราไหว้อะไรกันอยู่เนี่ยนางรำนะนางรำเป็นใครอ่ะ
ผี นางรำก็คือผีค่ะไม่ใช่นางรำจริงๆค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นวิญญาณที่หนูไม่รู้ว่าเขามาอยู่ได้ยังไงนะพี่เจแต่ว่าหนูเห็นว่าเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สวยมาก
อ๋อ เหรอ
สภาพไม่สวยมากก็คือสภาพ
โซม
กึ่งเละกึ่งมีแผลกึ่ง
แต่ใส่แต่งตัว
แต่งตัวเหมือนนางรำเลย
อุ้ยนี่เหมือนในหนังเลยนะจานโอ
ไม่ได้ดูหนังผีนะคะหนูเป็นคนไม่ดูหนังผีนะ
เหมือน เออเออเออ โอเคตรงนี้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้มีผลทำให้บ้านแย่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีผลค่ะ
โอเคอ่ะ
บ้านแย่เนี่ยหนูมองว่าเกี่ยวกับตัวบ้าน
อ่าเดี๋ยวว่ากันนะที่ผมเร็วเนี่ยเพราะอะไรว่าฝนมันตกแล้ว
หนักขึ้นเราด้วย
ขยับเข้าไปขยับเข้าไปต่อขยับเข้าไปต่อ
ค่ะขออนุญาตค่ะ
คือผมเสียดายไงผมอยากให้เห็นณจุดต่างๆนะไปพี่พี่ฟุกเชิญเลย
เอาเอาเลยเอานำเลย
เมื่อเราเดินลึกเข้าไปในพื้นที่บ้านมากขึ้น คุณส้มก็สัมผัสถึงพลังวิญญาณได้เข้มข้นขึ้นเช่นกันซึ่งทั้งอาการป่วยและสถานการณ์ย่ำแย่ทางการเงินที่เจ้าของบ้านประสบอยู่ดูจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะครับ
ของพี่ปุ๊กเนี่ยมีเกี่ยวกับภาวะโรคเลือดหรือเกี่ยวกับเกี่ยวกับไม่ค่อยมีแรงเพลียอะไรอย่างงี้บ้างไหม
โอ้โหถ้าเรื่องเพลียง่วง มีค่ะ
ทำไมทำไมคุณถึงถามเรื่องเพลีย
หนูรู้สึกหนูรู้สึกว่าพี่เขาไม่ค่อยมีแรงมีภาวะเกี่ยวกับโรคเลือดหรือความดันหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะการไหลเวียนของโลหิต
ว่า อืมมันเลยทำให้เขาอาจจะเกิดความเพลีย
ค่ะ อ่ามันมันมีอาการที่ทำให้หนูรู้สึกแบบนั้นมันมันทำให้หนูรู้สึกว่ามีอาการแบบนั้นเอางี้
อ่าฮะ อ่า
พี่ว่าเหมือนพี่เป็นคนเหมือน เอ่อคล้ายๆจะมีภาวะเหมือนคล้ายๆเป็นลม
ฮะ
แค่เหมือนเหมือนกับแบบ
อยู่ดีวูบ
อยู่ดีๆใช่ค่ะมันเหมือนจะวูบเหมือนเหมือนจะวูบหรือ
คือที่บอกว่า
หน้ามืด
เพราะเพราะว่าเราเราดูคุณแม่
เพลีย
เรานอนไม่หลับด้วยไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืมอืม
แล้วก็
นอนไม่พอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนเกิดการนอนไม่พอแล้วแล้วก็รู้สึกว่าง่วงอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แต่เวลาถ้าถ้าง่วงนี่คือง่วงเพลีย อยากนอน
อ่า
มีค่ะง่วงเพลีย
เอามีสิ่งหนึ่งนะเอาวิทยาศาสตร์นะ พี่ลองไปตรวจไตรกลีเซอไรด์นะ ไขมันเลว
ค่ะ
พวกนี้ต้องลองไปตรวจนะ อาจจะมีภาวะพวกนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนหนึ่ง
หรือไม่ก็หรือไม่ก็เลือดจาง
อ่าฮะเลือดจางเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าหนูอะเป็นแล้วหนูมีอาการคล้ายๆพี่เขาแต่ว่า
ค่ะ
อันนั้นอะคือของพี่เขาอะยังไม่ถึงขนาดที่แบบจะหัวใจวายจะจะใจสั่นอะไรขนาดนั้นอันนี้คิดว่ายังไม่เป็นนะแต่หนูรู้สึกว่าเขามีอาการ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะ ผีนี่ทำให้
ไม่ไม่มันเป็นวิบากมันเป็นวิบากแล้วมันก็เป็นการที่พี่เขาดูแลแม่เขา
ป่วยเหรอ อืม
หนูใช้คำว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถามว่ามันคือวิบากไหมมันคือวิบาก
ครับ วิบากที่จะต้องดูแลแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ที่จะต้องออกเสียทุกอย่างเพื่อรักษาแค่คนคนเดียว
เสียทุกอย่าง
สูญเสียทุกอย่าง
เอาผมเข้าใจ
เพื่อสิ่งนี้
คือง่ายๆคือเราต้องเป็นคนที่เสียสละ
ใช่
ทุกอย่าง
ใช่ รู้สึกแบบนั้น
เออ คุณรู้สึกแบบนั้นไหม
ใช่ พี่รู้สึกแบบนี้เลย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่พี่เคยคิดนะคะมันมันมีเวลามันมีปัญหามากๆพี่เคยคิด อยากจะหนี
อืม
คืออยากจะหนีคือคืออยากจะไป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 วัดไปโบสถ์แต่ พี่บอกพูดกับตัวเองว่าพี่ไปไม่ได้หนึ่งด้วยความ
อืม
ถ้าเราทำเนาะ
ครับ
เราก็อกตัญญู
อืม
อ่าคุณแม่พี่รู้ว่าใครก็ดูแลคุณแม่คุณพ่อพี่ที่ท่านป่วยติดเตียงแล้วเสียไปแล้วเนี่ยพี่ก็ดูใครก็ดูแลเท่ากับที่เราดูไม่ได้
ครับ เสียสละทุกอย่างคือ
ทุกอย่าง
ออกมาจากที่ทำงาน
ออกค่ะ พี่ลาออกมาคุณพ่อตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
มา ดูแลคุณพ่อคุณแม่ อ๋อ เออ
ไม่ว่าใครอยากได้อะไรทุกวันนี้พี่ยินดีและพี่
ครับ
ขายสมบัติด้วยไหมคะ
ยกให้ ขายหมดหมดแล้วค่ะเพราะว่าเราติดเงินท่านก้อนหนึ่งแล้วพี่ก็เลยได้
อืม เพราะว่ามันมันมันขึ้นมาเป็น pop-up ว่าแบบประเคนสมบัติให้คนอื่นไปแล้ว
เป็นแบบนี้เลย
ขายค่ะแล้วก็เราเราพอดีพี่ติดเงินคุณแม่
อืม
ครับ
ที่ท่านช่วยเราแล้วเราก็สองคนเราก็ต้อง อ่าขายคอนโดสิ่งที่เรามีแล้วเอาเงินมาคืนท่านเราสบายใจกว่า
อืม อ่า อันนี้ผมบอกก่อนนะ ใครที่ดูอยู่หรือฟังอยู่ การดูแลคุณพ่อคุณแม่
เป็นเรื่องด
เป็นเรื่องดี
ี
เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่สิ่งที่น้องส้มกำลังพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการบอกว่า
ค่ะเป็นเรื่องประเสริฐ ค่ะ
มันคือวิบากกรรมหนึ่ง
มันคือวิบากกรรมหนึ่ง
ที่เราจะต้องเสียสละทุกสิ่งเพื่อไปดูแล่ท่าน
ใช ใช่แต่ถามว่ามันมีเรื่องของสิ่งที่ทดแทนเข้ามาในเรื่องของบุญกุศลของความกตัญญูของบารมีไหมมันมี
อ่า
เพียงแต่วันนี้มันยังไม่ส่งผลขนาดนั้น
อืม คราวนี้มาถึงสิ่งที่บอกตรงนี้เนี่ย ที่เราพูดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมเนาะ แต่เรื่องของชัยภูมิฮวงจุ้ยมันก็เห็นชัดเจน
ค่ะ
เห็นชัดเจน
ทำให้
ความติดขัด
การเงินมีปัญหาหมด
การเงิน ใช่
ถูกไหม
ครอบครัวก็มีปัญหาเพราะว่าด้วยชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านข้างบ้านที่เราพอที่ดูมาแล้วเนี่ย
โอเค ครับ
มันติดขัดหมดก็
ครอบครัวมีปัญหาเดี๋ยวนะ โทษนะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
อืม
พี่ทำอะไรผิดพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไม
อันนี้ให้ฟังเนาะลองลองฟังฟังฟัง
พักได้ไหม พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพี่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยพี่ พี่ไม่พี่พูดได้ไหมคะ พี่ก็อยากให้ทางรายการแบบเหมือนเหมือนเหมือนให้ความกระจ่างกับพี่คือ เหมือนวันหนึ่งอ่ะ คุณคิดว่าโทรศัพท์คุณอ่ะมีคนเข้าไปแฮ็กแต่คุณมาบอกว่าพี่ทำ พี่เอาข้อมูล ไปให้ตำรวจ พี่พี่มีผู้ชายมาที่บ้าน มันคืออะไร
อ่ะโอเค
พี่พี่ไม่ได้ทำ
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหากันมากกว่านี้ ผมขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะพี่โกนะไม่เป็นไรพี่พอละพอละ
พี่ไม่
คือสิ่งเนี้ยผมกำลังจะบอกว่ามันเกิดความเข้าใจผิดถูกไหมพี่พี่ปุ๊กกำลังจะบอกว่าทางพี่โก้เนี่ยเข้าใจผิดตัวพี่ปุ๊ก
ถูก
คราวนี้พี่พี่โก้คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่พี่โก้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำแบบเนี้ยพี่โก้คิดว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างดลใจให้เราคิดแบบนี้ไหม
มันดลใจคิดยังไงอ่ะ มันมีข้อมูลอยู่ที่ เอ เอส ผมเป็นคนใช้โทรศัพท์มาตั้งแต่คำว่ามีไลน์มีเฟซน่ะ
อืม
นับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน ผมไม่เคยส่งไปข้อความ เอส เอ็ม เอส message ส่งมาให้ใครเลย
อืม
แต่ผมต้องไปเสียตังค์อ่ะเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าครั้งอ่ะส่งมาให้คนอื่นอ่ะ
อืม
ผมมาใส่ Gmail ก็ไม่เป็นโทรศัพท์ผมมีหน้าที่ซื้อมีหน้าที่ใช้
อืม
และสุดท้าย ตอนไม่มีใครเอาว่าเราดี
เรื่องราวที่รับชมอยู่น่าจะสร้างความสับสนให้กับผู้ชมพอสมควรเท่าที่ทางรายการพอจะบอกได้คือสามีภรรยาคู่นี้มีเรื่องขัดแย้งที่ขัดขวางชีวิตคู่ของพวกเขาอยู่ เรายังไม่ทราบว่าวิญญาณมีผลต่อประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหน มาสืบหาต่อไปพร้อมๆกันครับ อ่ะมุมอย่างที่พี่โก้เป็นอยู่ตอนเนี้ยมีแต่ต่อให้เราทำดีแค่ไหนคนก็ไม่ได้
ไม่ไม่ได้มอง
ไม่ได้เห็นค่าหรือไม่ได้มองเราเลยอันเนี้ยมันเกิดจากบ้านหลังนี้ไหม
ใช่
อิทธิพลน้อยค่ะ มันจะเป็นอิทธิพลที่ทำคุณคนไม่ขึ้น อันนี้เกี่ยวกับบ้านประมาณน่าจะประมาณแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่เจ
ตัวบ้านเหรอหรือดวงวิญญาณที่อยู่ที่บ้าน
เหมือนดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านหรือพลังงานที่อยู่ในบ้านมากกว่าค่ะ
ผีมันเยอะเหรอที่นี่
ก็เยอะนะพี่ แต่ถามว่ามันมันมันทำอันตรายอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ถ้าถามว่ามันเป็นที่
อืม
องค์ประกอบอื่นไหมส่วนใหญ่หนูว่าใช่
อืม
ก็มันไม่ได้เป็นที่ตัวบ้านอย่างเดียวมันเป็นที่องค์ประกอบปัจจัยอื่นๆ
ครับ
ทั้งตัวของความคิด
อ่าความเป็นมนุษย์ด้วย
ความเป็นมนุษย์นิสัยใจคอหรืออาจจะเป็นเรื่องของการประพฤติของเราเองและเป็นเรื่องของสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าวิบากกรรม
อ่า อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเลยประจวบเหมาะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้พี่โกโทษนะอายุเท่าไหร่คะ
เออเกิดหนึ่งหกครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้าสอง
เข้าผ่านวันเกิดแล้วเนาะ
เออค่าผ่านนะ
โอเค ถ้า ห้าสิบสอง เนี่ยพี่โกจะมีวิกฤตที่อาจจะต้องระวังเรื่องของบริเวณศีรษะท้ายทอย แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการ เหมือนกับมีปัญหาร้าวรานแตกฉาน เออเขาเรียกว่าแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทั้งงานทั้งครอบครัวทั้งหมดเลยใช่
ทะเลาะ อ่าฮะ
คือมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของเรื่องของคนที่อยู่ภายในบ้าน
อืม
จะต้องระวังทั้งหมดเลย กรรมเนี่ยมีสองประเภทพี่เจกรรมที่บีบบังคับ
อืม
คือแก้ไขอะไรไม่ได้เลย
อืม ครับ
กับกรรมที่สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวาระตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกรรมที่มันบีบบังคับ เราก็สามารถที่จะทำใจยอมรับได้
อืม
และในอนาคตหรือในปัจจุบันเราสามารถที่จะปรับพฤติกรรมหรือปรับ
ครับ
mindset ปรับตัวปรับปรุงความคิดตัวเองได้เพื่อให้มันสอดคล้องว่าในสิ่งที่มันเป็นกรรมบีบบังคับเนี่ยจะทำอะไรฉันตลอดไปไม่ได้นะ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย ไอ้กรรมที่บีบบังคับคือสิ่งที่เราต้องเจอเนาะ
อืม
สิ่งที่เรากระทำมาแต่ครั้งนี้เรากำลังจะจัดการกรรม
ค่ะ ที่
ที่
แก้ไขได้
แก้ไขได้
ใช่
กันนะวันนี้นะเดี๋ยวผมจะตามหาสิ่งที่หนึ่งมองไม่เห็น
ค่ะ
สองที่มันแก้ไขได้คือชัยภูมิฮวงจุ้ย
อืม
เนาะสามนั่นคือตัวเราเอง
ทั้งคู่เลย
นะเดี๋ยวมาว่ากัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สปอน
สปอน
สปอนเซอร์
เซอร์ขอบคุณทุกคนนะครับที่
เซอร์
ครับผม
ค่ะ
สนับสนุนรายการที่คุณ donate เข้ามาหรือแม้แต่จะสนับสนุนในทุกๆทางของอ้าปากค้างสตูดิโอและ
อือฮึ อ่าครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีขอบคุณมากๆเลยคร
ใช่แล้วค่
ครับผ
ับและก็
ะ
ม
ขอขอบคุณสปอนเซอร์นี่ด้วยครับ
ครับ ขอขอบคุณน้ำหอมปรับธาตุฮาร์โมนิเซน
น้ำหอมปรับธาตุ
ครับผม
เอ้ย เป็นยังไงอ่ะพี่
อ่า
ดิน
อันนี้น้ำ
น้
เออ
อันนี้ลม
ำลม
ลม
ไฟ
ไฟ
ดินน้ำลมไฟมาครบเลย
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหอม
อ๋อ
Harmonia Scent เนี่ย
ค่ะ
สามารถปรับได้ทุกธาตุเขาบอกว่าธาตุดินเนี่ยจะส่งเสริมให้
อือฮึ
ยืนหยัดท่ามกลางทุกความเปลี่ยนแปลงสุขุมมั่นคงและอบอุ่น
อ่าอันนี้ อือฮึ อ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
อ่าในแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธาตุน้ำก็จะเป็นกลิ่นของความสงบนิ่งที่ทำให้โลกช้าลงละมุน
อ่าตัวนี้ตัวนี้ อ่าอันนี้อันนี้
เยือกเย็นและลึกซึ้งกลิ่นของธาตุไฟซึ่งเป็นกลิ่นที่จุดประกายให้คุณเนี่ยลุกขึ้นปลุกความเชื่อมั่นในตัวเอง
อ๋อ
อย่างธาตุลมเห็นไหมผิวไหวผิวไหวอ่าทำงานอย่างรวดเร็วอ่า
ค่ะ ผิวไหวดังสายลม เออ
<laughs> สดชื่นเหมือนกัน
สดชื่นสามารถนะ
สดชื่น
ครับ
เข้าไปติดต่อหรืออยากได้สินค้านะเข้าไปใน
ค่ะ
TikTok
ครับ
อ่า
อ่าใน ไลน์
ค่ะ
อ่า
ใน Lazada
แล้วก็
อ่าฮะ
ใน
Facebook
ไม่ผม
Facebook Shopee ด้วย
อ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะพิมพ์เลยฮะคำว่า Harmonia Scent เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ของดีที่อยากให้คุณเอาไปใช้กันครับผม
อือฮึ
ขอขอบคุณ เอส ดี วัน Thailand ค่ะ
นี่เลยครับ
ศูนย์แต่งรถแบบครบเครื่องเราอยู่ที่เส้นพันนกตัดใหม่พี่แล้วเราสามารถ
อ่ามีอยู่ที่ไหนบ้าง อือฮึ
walk in เข้าไปได้เลยนะ
ครับเขามีช่างอยู่
เราสา ใช่เขามีช่างอยู่ เขามีคนให้บริการที่แบบครบเครื่องครบครันรู้ลึกรู้จริง
ครับ
แล้วที่สำคัญอุปกรณ์เขาเยอะมาก
รวมทั้งอันนี้ครับผมอยากนำเสนอ
อะไรคะ
โลโลลิต
อ่า
Roller lid เนี่ยคือแผ่นปิดกระบะท้าย
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่ามีทั้งระบบ manual
อือฮึ
อ่า
ดึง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 และระบบ
ค่ะ
auto
ค่ะ
สามารถกันน้ำได้และแข็งแรง และผมบอกเลยว่านะว่าราคานี้ลองเข้าไปติดตามดูนะในเพจของ
อืม
เอส ดี วัน Thailand
ค่ะ
เขาจะมีโปรโมชั่นแถมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ค่ะ เอสดี
เอส ดี วัน Thailand
วัน Thailand ค่ะ
จัดเลยจ้า
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่หน้าร้าน เอส ดี วัน Thailand ครบเครื่องเรื่องของแต่งรถต้อง เอส ดี วัน เลยค่ะ ตอนนี้นะคะร้านของเราเนี่ยมีหน้าร้านตั้งอยู่ที่ถนนพระเทพตัดใหม่นะคะ แล้วก็พื้นที่ของเราเนี่ยพร้อมให้บริการลูกค้าสามารถเข้ามาจอดรถ แล้วก็รับการติดตั้งได้เลยค่ะ ของเรานะคะก็จะมีทีมช่างคุณภาพ และก็สินค้าของเราก็คุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ สินค้าอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น roll bar พร้อมถาด rack ค่ะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาและรับบริการติดตั้งได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สินค้าตัวขายดีเราจะแนะนำเลยก็คือ roller lid ฝาปิดกระบะท้าย มีทั้งระบบ manual และระบบไฟฟ้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการสามารถรับกาแฟและน้ำเปล่าบริการฟรีพร้อมกับที่นั่งรอค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีสินค้ามากมาย ลูกค้าสามารถลองดูแล้วก็ติดต่อเราเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับร้านของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนพระเทพตัดใหม่ ลูกค้าสามารถ walk in หรือว่าทักเข้ามาใน contact ของเราทุกที่ได้เลยค่ะ เอส ดี วัน Thailand ครบเครื่องเรื่องของแต่งรถแน่นอน เอส ดี วัน Thailand แต่งครบจบที่เรา
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า อันนี้บริเวณนอกบ้านคุณส้มผมอยากให้คุณ
ค่ะ
ลองดูนะ ข้างนอกคุณเห็นอะไรไหมถ้าเห็นอะไรบอกนะครับ
คือข้างนอกอะตรงด้านหลังที่เรายืนคุยกันเมื่อกี้พี่เจ
ด้านนี้นะ
หนูใช่อ่าตรงตรงแถวที่มันเป็นเหล็กตรงนั้นนะคะ
อ่าอ่า ครับ
หนูเห็นมีคนนั่งอยู่
อุ้ยเหรอ
เป็นผู้หญิง อายุน่าจะราวๆห้าสิบ
อืม
แล้วก็ เอ่อไม่สูงมาก
ครับ
สูงน่าจะประมาณร้อยหกสิบเต็มที่แล้วก็
อืม
เอ่ออีกคนนึงเป็นผู้ชายเหมือนยืนอยู่แต่เห็นไม่ชัดแต่ท้วมไม่ใช่คนเดิม
รอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ๊ะ
บริเวณนั้นค่ะเอ๊ะคืออะไรคะ
เคยเห็นไหม
เอ๊ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เคยมีคนตายอยู่ตรง
ฮะ
<chuckles> คือเคยมีคนตายอยู่บ้าน
ตรงนั้นมีคนตาย
บ้านเช่านี้ค่ะ
ไหน
ผู้หญิงผู้ชายคะ
อือ อา
รอ
พี่อะจำ
ผู้หญิงผู้ชาย
จำไม่ได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นแหละค่ะ แต่มีคนตายค่ะ
อวบอวบไหม
อา คุณโซ่เออพี่
นี่นะ
พี่จำไม่ได้ค่ะ
ท้วมๆหน่อย จำไม่ได้
แต่มีแต่มีคนตายค่ะตรงเนี้ยมีคนตายมา
รอ แล้วเขามีผลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ไหม
ก็คือหนูแค่รู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะพี่เจ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ส่งอิทธิพลไหมก็ไม่ได้ส่งอิทธิพลให้ชีวิตล้มเหลวแต่ส่งอิทธิพลให้บ้านนี้ทำอะไรก็ไม่ขึ้น
อืม
แล้วจุดนั้นดันเป็นจุดที่ใช้ทำงาน
อ่า
ถูกไหมเป็นจุดที่ใช้ทำงานใกล้จุดที่ใช้ทำงาน
เดี๋ยวนะใกล้เป็นจุดทำงานของพี่โก้อะ
ของพี่โกะไง
และเขามีส่วนทำให้พี่โก้
มีส่วนไหมก็ก็มีส่วนค่ะ
เหรอ
มีส่วนแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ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 ผมให้คุณ ลอง อ่านพี่ปุ๊กหน่อยคุณเห็นอะไรบ้าง
หมายถึงเห็นอะไรในตัวพี่ปุ๊กใช่ไหม
ตอนเนี้ยใช่ที่คุณบอกว่า มันมีอยู่กับพี่ปุ๊ก
อันนี้หนูเห็นเจ้ากรรม
อืม
เมื่อกี้นะ
ครับ
สื่อเห็นเจ้ากรรมยืนบีบเหมือนบีบไหล่บีบคอพี่ปุ๊กอยู่จากด้านหลังเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็ใบหน้าซีดซีดเลยแล้วก็ผมมันปกปกหน้าอย่างเงี้ยค่ะดูแค้นแล้วอมยิ้ม
อืมอ่า
มันจะเอาให้ถึงเข้าโรงพยาบาลเอาให้ถึงเกือบตายแต่เฉียดตายอะไรอย่างนี้เลย
เป็นไหม
คือคือตัวพี่อะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้ ไม่ได้มีพี่คนเดียวแต่พี่ไม่รู้ว่าในส่วนนี้มันคือคือคืออะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะคือคือเจ้ากรรม
อ่า ครับ อืม
อย่างเงี้ยค่ะคืออ่าแต่เรื่องอาการอาจจะมีแบบปวดบ่าบ้าง
ครับ
บ่าบ้างคาเหมือนเหมือนอ่าคอบ้างหรือหัวบ้างแค่นั้นนะคะ
อืม ครับ เป็นอยู่ใช่ไหม
ก็ถ้าเราคุยถึงเรื่องฮวงจุ้ยนะพี่เจ
ครับ
ระบบฮวงจุ้ยคือหนึ่งจะต้องโปร่งโล่งสะอาด
อืม
อ่าหลักห้าสองนี่แหละฮะงั้นถ้าเป็นสภาพแบบเนี้ยห้าสองไม่มี เพราะงั้นห้าสองไม่มีในรอบบ้านเลยเนี่ยมันก็จะเสียทั้งบ้านสองก็คือเรื่องกลิ่นเรื่องน้ำมันหรือต่างๆนานามันก็ทำให้คนในบ้านเนี่ย
อืม
ได้สิ่งพวกนี้เข้ามาเป็นเป็นเชื้อ สิ่งที่ไม่ดีงั้นพอมันเป็นอย่างนี้หมดเลยมันเราจะเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงานหยิน
อืม
งั้นพอพลังงานหยินเนี่ยบ้านมันจะอึมครึม
คือที่อาจารย์โอบอกเนี่ยผมจะให้เห็นภาพเนาะ คือด้วยความที่พี่โกะเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีโซ่มีเครื่องไม้อะกล้องลองกวาดไปดูนะ มีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ต่างๆวางอยู่ข้างหน้า
อนุอนุอุปกรณ์ตัดหญ้า
อาจารย์ อ่ามีทั้งอุปกรณ์ตัดหญ้ามีทั้งอุปกรณ์ซ่อมรถมีทั้งโต๊ะมีทั้งอะไรอ่ะอาจารย์โอบอกว่าไอ้สิ่งสิ่งนี้แหละเนี่ยเนี่ย
อ่าสวน
มันสะอาดหรือมันสกปรก
อ่ะแต่ ความเป็นช่างนั้นอู่ก็เป็นหมดสิ
อู่เป็นแต่ถามว่าคำว่าอู่เนี่ย
อันนั้นเขาแยก
เขาเขามีเฉพาะพนักงานหรือคนงานที่ไปอยู่เฝ้าอู่
อ่ะ
แต่เจ้าของจริงเขาไม่ได้อยู่อู่ไง
อืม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 
มันทำได้แต่ต้องมาอยู่
ครับ
ใช่ใช่
แต่ต้องมาอยู่อ่าตอนนั้นหน้าบ้านเราเนี่ยทะเลาะ
ทะเลาะ
มีปากเสียงความวุ่นวายงั้นจูเซ่ทำงาน
อุ้ย ทำไมอะไรมันก็ทะเลาะกันขวาขยับก็ทะเลาะ
มัน มันก็คือเชื่อมกันอยู่กับพี่เจมันเป็นเชื่อมมันไม่ได้ถูกตัดบทออกไป
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
หนูเห็นพระรูปหนึ่งหน้าตาคุ้นมากเลยแล้วก็นั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คล้ายหลวงปู่ทวด
อ่าแล้ว
แต่ผอมๆแล้วก็อยู่กับตัวพี่พี่ปุ๊ก และหนูรู้สึกว่าการที่รายการมาวันนี้
อืม
มันมันเหมือนท่านเนี่ยแหละเป็นคนดึงดูดมา
อ่ะผมถามศรัทธาในหลวงปู่ทวด
มี ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ย
หลวงปู่ทวดอยู่บนหิ้งตรงนั้น
ก็คือก็ก็มีโอกาสที่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งดีๆเกิดจากพลังงานดี
ท่านดึงท่าน ใช่อันนี้คือสื่อถึงพลังงานที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง
ๆอ่า ครับ
และอีกองค์หนึ่งแต่หนูไม่รู้ว่าพี่รู้สึกไหม
อืม
คือเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
ท่านคุ้มครองพี่อยู่แต่พี่อ่ะเหมือนเปรยเปรยกับท่านเหมือนน้อยใจท่านเหมือนต่อว่าท่านในใจเหมือนมีความน้อยอกน้อยใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ พี่ว่าที่ผ่านมาในชีวิตในหลาย ๆ ที่ พี่ไม่รู้หรอกที่ที่พี่เจออุปสรรคอะ พี่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก็ดี พี่ไม่รู้ว่าองค์ไหนมั่งแต่หนึ่งในองค์หนึ่ง ที่พี่รู้ว่าท่านเหมือนคอยเหมือนเหมือนช่วยเหลือพี่แต่คือ พระโพธิสัตว์กวนกวนอิมแล้วคุณแม่พี่อ่ะเคยให้พี่มาหนึ่งองค์แต่พี่พี่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยพี่อยู่แบบเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเอาท่านมาตั้งพี่ก็เลยเอาท่านอ่ะกลับไปคืนบ้านแม่
แปลว่าที่นี่ไม่มีพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่
ไม่มีค่ะแต่แล้วจริงๆแล้วเมื่อก่อนพี่ปุ๊กเคยเข้าไปในเหมือนโรงเจ พี่นับถือพระกสิติคันโพธิสัตว์
นั่นนั่นคือความความผูกพันของพระโพธิสัตว์ทั้งทั้งที่ในบ้านหลังนี้ไม่มีเลยนะ
ไม่มีแล้วบอกเลยว่าหนูไม่ได้แบบไปเดินส่องเดินหาแน่นอน
โอเค